รีวิว RG 1/144 Sinanju นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Limited ของ Gundam Base นะครับ แล้วก็เป็น Metallic Gloss นะครับ ก็จะมีปืนนะครับ แล้วก็มีโล่นะ มีขวานกับดาบของดาบนะครับ อีกสองข้าง มีแพ็คหลัง แพ็คหลังค่อนข้างหนักนะครับ มีมือมาให้หมด 5 ข้างนะครับ Action Base นะครับ ของ Gundam Base Limited ไม่มีที่ค้ำนะครับ เป็น Mobile Suit ที่ค่อนข้างตัวใหญ่นะครับ เทียบกับ RX 78 เนี่ยจะเห็นได้เลยนะว่าความสูงต่างกัน ตัวนี้นะครับก็ใช้โครงนะครับที่เป็นโครงแบบเก่านะครับ มีการต่อชิ้นส่วนที่เป็นโครงเสริมเข้าไปนะครับ เพื่อให้มันขยายใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ ส่วนที่มีปัญหาที่สุดนะครับ ผมคิดว่านี่เป็นในส่วนของขาเวลาต่อกับตัวนะครับ เพราะว่าเดือยนะครับของขากับตัวเนี่ยมันเป็นเดือยแบบเดือยเรียบๆอะครับ ก็หัวเข่าตรงเนี้ยมันล็อกไม่ค่อยอยู่นะครับทำให้เป็นชิ้นส่วนที่หลุดออกง่าย ใช้ไปเนี่ยมันจะเอียงนะครับ เอวมันจะเอียงง่ายนะครับ balance ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะแย่ จุดศูนย์ถ่วงเนี่ยมันค่อนข้างออกไปทางด้านหลังนะครับ ข้อดีสุดๆเลยเนี่ยก็ต้องบอกว่าชิ้นส่วนสีทองเนี่ยมันเป็นทองชุบนะครับ แล้วก็เป็นชิ้นส่วนที่เขาแยกออกมาประกอบ เป็นชินันจูนะที่สวยที่สุดนะครับของทุกรุ่นมีลูกเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ถ้าสำหรับคนที่ต้องการแบบโชว์ให้เป็นของประดับสวยงามอย่างเงี้ยผมคิดว่าใส่ Action Base ตั้งไว้เนี่ยคือสวยมากๆสำหรับชินันจูนะ ถ้าใครไม่มีตัวธรรมดาข้ามมาตัวนี้เลยก็ได้นะครับ ราคามันต่างกันเพิ่มมาไม่เท่าไหร่นะครับ คิดเห็นยังไงกับ RG ตัวนี้ก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ